ครับสำหรับในชุดวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้นมีเนื้อหาสาระที่สำคัญจำเป็นจะต้องได้ รับรู้รับทราบในหลายเรื่องด้วยกัน นะครับในส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของความรู้เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์จะมีเนื้อหาสาระครอบคลุมในหลายส่วนด้วยกัน นะครับเราจะพูดกันตั้งแต่ความหมายความสำคัญเรื่อยไปจนกระทั่งถึงในเรื่องของ นะครับระบบหลักการแนวทางในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้น ถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่งของคนที่เป็นผู้บริหารองค์การ นะครับนอกจากการบริหารในเรื่องของ งานการบริหารงานในเรื่องของงบประมาณหรือว่าการบริหารงานในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่จะทำสำคัญ ที่จะทำให้การดำเนินงานขององค์การนั้นประสบความสำเร็จได้ ในการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้นถือว่าเป็นหน้าที่ที่สำคัญประการหนึ่งของการทำหน้าที่ทางด้านการบริหารโดยทั่วไปแล้วนะครับในเรื่องของการทำหน้าที่ทางด้านการบริหารองค์การนั้นผู้บริหารหน่วยงานก็จะต้องมีการวางแผน มีการจัดองค์การมีการจัดการทรัพยากรมนุษย์มีการนำแล้วก็มีการควบคุมในเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับ การบริหารทรัพยากรมนุษย์ในเรื่องของการบริหารทรัพยากรมนุษย์นั้น เป็นเรื่องที่ครอบคลุมสาระสำคัญในสี่ส่วนหลักๆนะครับในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การจัดหาทรัพยากรมนุษย์เพื่อนำมาใช้เป็นทรัพยากรทางด้าน การบริหารนะครับสำหรับดำเนินการตามภารกิจต่างๆที่องค์การจะต้องมีการดำเนินการ นะครับในการทำหน้าที่ทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับเมื่อเราได้ทรัพยากรมนุษย์แล้วเราก็จำเป็นจะต้องมีการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ความชำนาญในการทำงาน พร้อมที่จะสามารถปฏิบัติงานในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบให้ประสบความสำเร็จได้จากนั้นก็จำเป็นจะต้องมีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรมนุษย์ในการดำเนินงานขององค์การแล้วก็จะต้องมีการบำรุงรักษา มีการ ดูแลบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถต่างๆเหล่านั้นให้อยู่กับองค์การเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการที่จะนำเอาการดำเนินงานขององค์การเนี่ยไปพัฒนา ไปดำเนินการให้ประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้น นะครับ เราจะเริ่มจากการให้ความหมายซะก่อนแน่นอนนะครับว่าในการให้ความหมายของคำว่าการบริหารทรัพยากรมนุษย์นั้นถึงแม้ว่าจะมีนักบริหารมีนักวิชาการต่างๆนะครับที่ได้ให้ความหมายไว้ นะครับหลากหลายในแง่มุมที่แตกต่างกันออกไปแต่โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับเมื่อเราจะกล่าวถึงในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์เนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มจากในเรื่องของแนวคิดทฤษฎีและก็พัฒนาการของการจัดการทรัพยากรมนุษย์เป็นลำดับต่อไปนะครับ ในเรื่องของการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้นเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นกระบวนการนะครับที่เกี่ยวกับการวางนโยบายการวางแผนการจัดทำโครงการการกำหนดระเบียบและวิธีการดำเนินการเกี่ยวกับตัวบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในองค์การใดองค์การหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งกำลังคน นะครับการได้มาซึ่งกำลังคนเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการดำเนินการในหลายส่วนด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนกำลังคน นะครับ มีการจัดทำ แผนในเรื่องของการสรรหามีการคัดเลือกบุคลากรนะครับมีการ ทดลองปฏิบัติงานแล้วก็มีการบรรจุแต่งตั้ง นะครับในการดำเนินการตรงส่วนนี้ก็เพื่อที่จะให้เราได้ทรัพยากรมนุษย์ ในปริมาณที่เพียงพอกับภารกิจที่จะต้องดำเนินการและประการที่สำคัญก็คือว่าบุคลากร ที่ เป็นกำลังสำคัญเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำเนินงานขององค์การนั้นจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถในการปฏิบัติงานในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของการเตรียมบุคลากรโดยการฝึกอบรมและการพัฒนาเช่นเดียวกันนะครับในการที่เราจะให้บุคลากรมีความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ความชำนาญการในเรื่องใดก็จำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องมีการหาความจำเป็นในการฝึกอบรมนะครับหาความต้องการนะครับมีการจัดทำหลักสูตรมีการดำเนินการ นะครับโดยการให้ความรู้โดยการพัฒนาทักษะหรือแม้แต่การปรับทัศนคติให้เหมาะสมกับการดำเนินงานขององค์การเพราะฉะนั้นในการดำเนินงานเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นอยู่เองนะครับเพื่อให้บุคลากรนั้นมีกำลังคน นะครับในปริมาณที่เพียงพอแล้วนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะครับ สามารถปฏิบัติงานในความรับผิดชอบให้ประสบความสำเร็จได้ตรงนี้เป็นเรื่องของการเตรียมบุคลากรเมื่อเรามีการเตรียมบุคลากรแล้วเราก็จำเป็นจะต้องมีการใช้ประโยชน์ จากกำลังคนต่างๆเหล่านั้นโดยการสั่งการการมอบหมายงานให้รับผิดชอบในตำแหน่งหน้าที่ต่างๆนะครับผู้ปฏิบัติงานเมื่อได้รับการมอบหมายงานก็จะใช้ความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ไปปฏิบัติงาน ตามภาระหน้าที่ในแต่ละตำแหน่งให้ประสบความสำเร็จก็เป็นหน้าที่ขององค์การอยู่เองนะครับที่จำเป็นจะต้องมีการทำรงรักษาบุคลากรนะครับที่จะทำให้บุคลากรที่มีคุณค่าต่างๆเหล่านี้อยู่กับการดำเนินงานขององค์การต่อไป นะครับอันนั้นคือหลักการที่สำคัญว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องมีกำลังคนที่เพียงพอเพื่อการปฏิบัติงานให้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ขององค์การนะครับ นะครับใน การบริหารหรือการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นหน้าที่ของคนที่เป็นผู้บริหารองค์การ ซึ่งในการดำเนินงานเนี่ยก็จำเป็นอยู่เองนะครับว่าคนที่เป็นผู้บริหารหน่วยงานก็จำเป็นจะต้องทำหน้าที่ทางด้านการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งในเรื่องของการดำเนินการตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญของทรัพยากรมนุษย์ที่มีต่อการดำเนินงานขององค์การ ซึ่งถ้าหากเราจะพิจารณาในเรื่องของการให้ความสำคัญนะครับต่อการดำเนินงานขององค์การแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่านะครับการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้นเนี่ยนะครับจะมีความสำคัญต่อองค์การในฐานะที่ช่วยให้องค์การเนี่ยสามารถใช้กำลังคนเพื่อดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นหมายถึงกำลังคนที่หน่วยงานใช้ในการดำเนินงานนั้นจะต้องมีปริมาณและก็มีคุณภาพในเรื่องของความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์เพียงพอสำหรับการดำเนินงานขององค์การ อย่างไรก็ตามนะครับในการจัดการทรัพยากรมนุษย์นั้นเนี่ยนะครับยังมีความสำคัญต่อคนที่เป็นผู้บริหารด้วยนะครับเพราะว่าจะช่วยให้สามารถจัดหาทรัพยากรมนุษย์เพื่อให้ได้กำลังคนทั้งในเชิงปริมาณในเชิงคุณภาพได้อย่างเหมาะสม มีการพัฒนา มีการรักษา มีการใช้ประโยชน์กำลังคนได้อย่างเหมาะสม เพื่อเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินงานขององค์การให้บรรลุผลสัมฤทธิ์ตามพันธกิจขององค์การ อย่างไรก็ตามนะครับ การจัดการทรัพยากรมนุษย์ก็ยังมีความสำคัญต่อตัวผู้ปฏิบัติงานเอง นั่นหมายถึงว่าช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานได้มั่นใจว่า บุคลากรแต่ละคนจะได้รับการปฏิบัติจากผู้บริหารอย่างเป็นธรรมและเท่าเทียมกันบนหลักการของระบบคุณธรรม ซึ่งจะได้กล่าวถึงในเรื่องนี้ในรายละเอียดในลำดับถัดไป